ถ้าคุณผู้ชมคนไหนยังจำได้นะครับที่ก่อนหน้านี้ผมเคยลง map แบบนี้ไปแล้ว ก็คือ map obby ที่เรานั้นห้ามเข้ามาเล่นนะครับซึ่งเนื้อหาของปก map เขากับเนื้อหาข้างในเกมเนี่ยมันก็คนละเรื่องกันเลยนะ สำหรับ map นี้เล่นได้สูงสุดประมาณ 4 คนเลยนะครับเนี่ยตามห้องที่เขาสร้างกันไว้เลยนะคุณผู้ชมคนไหนที่กลัวก็ไม่ต้องห่วงนะครับไปเอาเพื่อนมาเล่นให้ครบเลย เริ่ม obby ที่นี่มองหาเคล็ดลับจากฉันรู้สึกว่าไอ้เจ้านี่มันจะชื่อ Helper ปะเริ่มแรกมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็ให้เราเล่น obby ไปเรื่อยครับคุณผู้ชมแต่ในวันนี้เราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าหลังจากที่เขาเพิ่ม Good Ending ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับเราลองดูกันนะครับว่าถ้าเกิดผมเหยียบแท่นที่ 20 เนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาไหม เรียบร้อยเพลงเปลี่ยน เหมือนเดิมนะครับโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแรกที่ผมเล่นเอาไว้นะครับคือสไตล์ obby ของ map แบบเนี้ยคือมันจะเป็น obby แบบใสๆใช่ไหมแต่เวลาเรา checkpoint ไปเรื่อยๆนะครับคือมันจะเริ่มเกิดความสยองแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชม โอเคไม่มีอะไรตามมาใช่ไหมวะโคตรเสียวเลยเวลาแบบ checkpoint แต่ละทีนะครับเพราะว่าเวลาเรา checkpoint เนี่ยมันจะมีสิ่งแปลกๆนะครับเกิดขึ้นรอบตัวเว้ย โอเคยัง มีอะไรพระอาทิตย์ยังเป็นพระอาทิตย์อยู่ผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกของผมนะครับในการมาเล่นไอ้ obby แบบนี้นะครับผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมไปดูก่อนนะเพราะว่าในคลิปนี้นะครับผมจะข้ามไอ้พวกที่มันเป็น obby ไปค่อนข้างเยอะนะครับผมจะเน้นแต่เนื้อหาใหม่ๆนะโอเคฮึบ เรียบร้อย อุ้ย ผมไม่รู้นะครับว่าไอ้เจ้าลูกตาเนี่ยที่มันมองเราอยู่เนี่ยมันมีตั้งแต่คลิปแรกหรือเปล่านะเพราะคลิปแรกเนี่ยผมไม่ได้แบบซอกแซกขนาดนี้ไงคือคลิปแรกมัวแต่กลัวนะครับกลัวที่แบบมันมีอะไรแปลกๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ร่างกายเราก็เริ่มผิดปกติเหมือนเดิมนะครับเริ่มมีแบบหัวใสๆหัวกระตุกนะงึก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 นะครับเป็นช่วงๆ โอเคอยากรู้เหมือนกันนะครับว่า good ending ใน map obby แบบนี้มันจะเป็นไง stage ที่ 3-4 นะครับมันมีเหมือนทางไปวิถ้าผมเดินไปทางนี้ผมจะตกตุยป่าวะ ไม่ตกด้วยโอเคครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือ good ending นะครับไม่รู้มันจะเป็น good หรือ bad นะเพราะงั้นคือไป เจอเป็นประตูนะครับโอเคแป๊บนึงนะขอแวะถ่ายรูปปกแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายปกคลิปก่อน เข้าไปเลยนะครับกำลังสร้างว่ะ FEAR คืออะไรอะ เดี๋ยว อะไรอะ อันนี้มันคือ เอาแล้วไง กูเล่นออบบี้อยู่ดีๆทำไมกูเหมือนกูเล่นเกมผีแบบผีสิ วิมีรูปผมตั้งอยู่ด้วย ทำไมเหมือนผมเล่นเกมผีสยองขวัญอยู่วะเนี่ย มีหนังสือ2เล่มนะครับวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังนะครับความคิดแย่แล้วก็ภายในจิตใจของมนุษย์นะครับเหมือนเป็นพวกเรื่องจิตวิทยาอะไรอย่างงี้ป่ะ เราเป็นนักทดลองเหรอวะ อันนี้กดได้ไหม อุ้ยกดได้ด้วย What เอ้า ประตูหาย แย่แล้วคุณผู้ชมก็คือประตูแบบประตูเยอะมาก กดไม่ได้สักประตูเลยตรงนี้มีรูปสุดหล่อถ่ายอยู่ที่ทะเลว่ะยิ้มแบบหล่อๆเลย โอเคเฮ้ยนี่มันเกมผีเราจะมาหัวเราะไม่ได้ อย่าเด้อ เปิดประตูครับคุณผู้ชม แก๊กแก๊ก เฮ้ย แจกันแตก แจกันแตก อย่านะดอกกุหลาบนะครับร่วงลงมา3ดอกประตูต่อไปเลยแล้วกันครับ แก๊กแก๊ก เอ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง อย่าเด้อเฮ้ยรอบนี้มีทางไปอีกทางนึงครับโอ้โหแล้วแบบมืดแบบมืดตื้อ อย่านะขอร้องอย่ามี jump scare นะ โอ้ ผมจะบิดแล้วนะครับคุณผู้ชม อยู่กับผมนะ กึกกึก อะไรวะเนี่ย ประตูเต็ม เริ่มหลอนนะคุณผู้ชมตอนนี้ เฮ้ยนี่มัน good ending จริงป่าวะกูถามจริงเหอะ เริ่มหลอนโอเคเดินไปเรื่อย คงไม่เจออะไรโอ๊ย ประตูอยู่นู้นนะครับ ทำไมผมหายใจไม่ทั่วท้องเลยวะเนี่ยเกมนี้มันน่ากลัวจังวะโอเคคุณผู้ชมอย่าหลุดเข้ามาเล่นนะคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเล่น obby นะครับแล้วดูจากแค่ปก map เนี่ย คือมันหลอกเราอยู่นะเว้ยรีบบิดประตูก่อน จะได้ผ่านๆไป เอาแล้ว เอาแล้วไง คุณผู้ชมอยู่กับโอ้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 มีความผิดมีความผิดคืออะไร เฮ้ย อย่านะเว้ยคุณผู้ชมคนไหนที่กลัวก็หน้าไกลจอนะครับ ผมจะบิดแล้วนะ อ๋อเชิด อะไรวะเนี่ย เป็นรูปใครอยู่เต็มเลยอะ เฮ้ย อะไรอะเป็นความผิดของฉัน แย่แล้วคุณผู้ชม ขอโทษด้วยนะ มันขึ้นเร็วมากอ่านไม่ทันนะครับ ฉันได้สร้างอะไรอะสักอย่างหนึ่งนะครับมันกระพริบเร็วมาก ฉันปกป้องไม่ได้ อะไรวะ กูบิดก่อนละกัน เปิดนะเว้ยเฮ้ย ไฟอยู่นู่นไฟอยู่นู่นนะคุณผู้ชมอย่านะอย่ามีอะไรพุ่งใส่หน้ากูนะ ไปที่ประตูโอ๊ยอะไรอะ ฉันขอโทษ what อะไรวะเนี่ยคืองงไปหมดแล้วเนี่ยครับเนื้อเรื่องอะไรกันบิดประตู เปิดเฮ้ยเปิด ประตูพัง มันคือ 4.08 PM อะไรวะ เล่นในช่วงอะไรอะในช่วงบ่ายเหรอ มันเอ้ยอ๋อมันคือช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้เว้ย ไทยแลนด์เป็นไงบ้างเฮ้ยเดี๋ยวมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ประเทศไทย บิดประตูก่อน เปิดโอ้โหขนลุกเลยจังหวะนี้ ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันขอโทษฉันผิดเป็นความผิดของฉันโอ้โหข้อความเต็มไปหมดแย่แล้วคุณผู้ชมแล้วกูจะไปไงต่อวะเนี่ย What อะไรอะ อะไรเต็มพื้นหมดเลย หยุดสักทีขอร้อง ไม่นะ กลับมาสู่ obby เหมือนเดิมเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหแต่คือสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือจิตผมเนี่ย เฮ้ยคือเจอช็อตถามว่าประเทศไทยเป็นไงบ้างไปทีนึงคือผมขนลุกจัดเลยรู้ได้ไงก่อนว่ากูอยู่ประเทศไทยเนี่ย แย่แล้วคุณผู้ชมครับคือมันไม่ใช่ obby ที่แบบธรรมดาแล้วแล้วผมก็คิดว่ามันไม่น่าใช่ good ending เปล่าวะคุณผู้ชมคนไหนที่กลัวผีนะครับก็ต้องขอโทษด้วยที่พามาดู map แบบนี้นะ แต่ <laughs> ถ้าเกิดมี jump scare แรงๆเนี่ยผมจะขึ้นเตือนไว้ให้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิด jump scare ไหนที่มันไม่แรงเนี่ยคุณผู้ชมก็ดูไปแล้วกันนะเพื่ออรรถรสของการเล่นนะครับพระจันทร์ก็ยังเป็นรูปดวงตาเหมือนเดิมนะครับเหมือนใครเฝ้ามองเราเหมือนเดิม เจออีกแล้วครับคุณผู้ชมแย่แล้วไงคือเช็ควันที่39นะครับเจออีกแล้วถ้าเกิดผมบอกคุณผู้ชมว่าผมอยากปิดคลิปตรงนี้เลยคุณผู้ชมจะโกรธผมไหมวะ <laughs> ผมไม่อยากเล่นต่อแล้ว ได้โปรดเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร เนี่ยมันมีวิญญาณตามติดผมอยู่ตัวนึง ไปเราไปดูนะครับว่ารอบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ไทคูนแบบธรรมดา เอ้า รอบนี้มาในแบบไทคูนเหมือนว่าเขาให้เราสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นฐานของศูนย์วิจัยเหรอ น่าจะใช่นะครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้มีรถตู้จอดอยู่คันนึงด้วย ตอนนี้มีห้องเพิ่มเข้ามาแล้วว่ะโอเคเดี๋ยวเราจะสร้างไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ผมอาจจะ skip นะครับถ้าเกิดมันไม่มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นนะ รอบนอกนี้มันไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วนะรู้สึกว่าเหมือนผมจะต้องเข้าซื้อข้างในละ โอเคมีข้างในนะครับมีสำนักงานอยู่1เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็สำนักงาน2แล้วก็ฐานล็อบบี้นะครับต่อไป โอเคแผนกต้อนรับ250โอ้ยมันยังไม่จบอีกเหรอวะตอนนี้ได้ไปทั้งหมด 72% แล้วนะครับผนังภายนอก250มาครับผมอุ้ย คือมันเริ่มแบบเหมือนพวกศูนย์วิจัยแล้วปะมันน่ากลัวแต่ว่าทำไมมันต้องมาสร้างกลางป่ากลางเขาวะเนี่ย โอเคแล้วก็อะไรอะสัญญาณเตือนไฟไหม้ เรียบร้อยครบแล้วครับคุณผู้ชม ตรวจสอบผู้บุกรุกเหรอเฮ้ยมีผู้บุกรุกเอาแล้วคือมึงเปลี่ยนมุมมองให้กูด้วย <laughs> โคตรเกลียดเกมผีที่เป็นมุมมองนี้เลยโอเค ตรวจสอบผู้บุกรุก ตรวจสอบเปลี่ยนไม่ได้เหรอวะมันเปลี่ยนมุมมองไม่ได้คุณผู้ชม แย่แล้วเฮ้ย อะไร อะไรอะ ตัน ไปไม่ได้ ใส่ใจเฉพาะบุคลากรที่ได้รับอนุญาต กดเปิดอะไรไม่ได้เลย ลิฟต์ก็ไม่ได้ ต้องทำยังไงกลับไปทางเดิมเหรอ น่าใช่นะครับ โอเคโอ้ย What the ไฟไหม้แย่แล้วคุณผู้ชม แล้วมันได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งตามเรามา อย่าขอร้องขอร้องขอร้อง ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหนทางนี้หรือเปล่า ถูกป่าวะเนี่ยออกไม่ใช่ และอย่างมืดเลยนะ เมื่อกูหนีเลยวะเนี่ยอย่างมืดเลย โอเคออกมาแล้วแล้วก็เหนียวจากอาคาร ออกมาแล้วเพื่อน โอเคเรียบร้อยแล้วก็เข้ารถตู้ของคุณโอเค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  คือแล้วตอนไฟระเบิดแม่งโคตรดังเลยตกใจจัดโอ้จบสักที คือมันหายใจไม่ทั่วท้องจริงนะเนี่ย กูอยากออกจากแมปนี้ ออกเลยได้ไหมวะ มันน่าจะอารมณ์ประมาณว่าพอเรารู้เนื้อเรื่องแล้วเนี่ยเราก็จะกลับมาเล่น obby เหมือนเดิมปะ ต่อไป checkpoint ที่40ครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมี50ด่านนะทั้งหมด โอเคมีอะไรผิดปกติไหมไม่มีนะครับพระจันทร์มันก็ยังจ้องหน้าเราอยู่เหมือนเดิม ไปต่อครับตอนนี้46แล้วครับคุณผู้ชมหวังว่ามันจะไม่มีอะไรแปลกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กำลังจะพูดว่าหวังว่ามันจะไม่มีอะไรแปลกเกิดขึ้น โอเคต่อไปข้างหน้าเรา47 What กูไม่อยากเล่นเลยกูบอกตรงนะมันมีประตูให้เราไปแล้วคุณผู้ชม เย่แล้วไง เย่แล้วไงคืบเข้าไป ห้องทดลองศูนย์ว่ะ อะไรมันคือห้องทดลองศูนย์ก็ไม่รู้เนี่ยครับ โอเค
Welcome to Experiment Room Zero.
ยินดีต้อนรับสู่ห้องทดลองศูนย์โปรดตรวจ สอบให้แน่ใจว่า
Please ensure the compliance of the subject.
ผู้ถูกทดลองปฏิบัติตามกฎ
Refer to the instruction sheet to begin.
อ่านแผ่นคำแนะนำเพื่อเริ่มต้นเหรอ ใช่โอ้โหเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงน้อยหนึ่งนะครับไปที่คันโยกนะครับแล้วก็ดึงคันโยกเพื่อชาร์จเหรอแล้วก็ทำตามเงื่อนไขไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ100นะครับโอเคเรามาลองดูกันว่าเขาได้เราทำอะไรบ้าง ช็อคพร้อมนะครับแฟดพร้อมเสียงพร้อม เสียงแล้วก็แฟดแล้วก็ช็อตเหรอ ลองกดเลยกัน อุ้ย อะไรอ่ะ ทรมานคนเหรอ แฟด เสียง อ๋อชิดหูกู ตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วนะครับ โอเค เสียง แฟด ช็อต กดหมดทุกอันเลยโอ๊ย
Uh-oh. It appears that there is another entity inside of the subject's room.
ดูเหมือนว่ามีสิ่ง <laughs> เดี๋ยวลิ้น
Please continue and formally comply.
กูพันหมดแล้ว ดูเหมือนว่ามีสิ่ง มีชีวิตอยู่ตัวหนึ่งในห้องทดลองโปรดปฏิบัติตามแผนต่อไป
Refer to your newly updated instruction sheet.
โอ้โหเมื่อกี้แม่งตกใจแบบตกใจชิบหาย แผ่นต่อไปคืออะไรอ่ะหนึ่งนะครับหากคุณได้ยินเสียงมันมาที่หน้าต่างนะครับให้เราช็อตมันและสองนะครับหากคุณได้ยินเสียงมันเคลื่อนไหวให้ใช้แฟลชสามถ้าเกิดมันมาอยู่ที่ประตูนะครับให้เราใช้เสียง ให้เราใช้น้อยอ่ะนะเสียงรบกวน โอเค เราเริ่มจากอะไรก่อนดีอะช็อตก่อนเลยไหม ช็อตก่อนเลยด้วยกัน ทำกูตกใจอ่ะฮะ แสง เสียงเคาะ เสียงเคาะคืออะไรแฟลชปะเอ้ยช็อตปะ โอ้โห ใช่จริงด้วย เสียงเคาะที่ประตูให้ใช้น้อย โอเค แสง ช็อต เรียบร้อย พี่ตกใจแค่ครั้งแรกเท่านั้นแหละน้อง เคาะใช้ noise โอเค ทำไปแบบนี้วนไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะครบ 100% ดูไปดูมาดูเหมือนว่าเราจับ noob มาทดลองเปล่าวะ เฮ้ย อะไรอะ ไม่ใช่ โอเค คือมันเริ่มเปลี่ยนเฟสเหรอ อันนี้คือมันเริ่มคอดังขึ้น โอเคเสียงน้อย ไอตัวที่มันเป็นผีโผล่มาข้างหน้าเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็น ตัว bad ending ในคลิปที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชม เกมจบ เมื่อกี้ที่ผมไม่ตกใจเลยเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเว้ยคือผมกำลังช็อกกำลังอึนอยู่นะครับคือดูเหมือนว่าผมจะดึงคันโยกผิดนะครับเพราะว่าเสียงมันแบบไม่เหมือนเดิมอะเสียงมันจะแบบหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็แผ่วลงเว้ยผมก็เลยงงนะว่าตรงนี้มันต้องดึงอะไรวะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับผมโดนมันกัดตุยเหมือนตอน bad ending เลยก็นั่นแหละนะครับเนื้อเรื่องมันน่าจะสรุปได้ว่าเราเนี่ยจับ noob มาทดลองนะคุณผู้ชมแล้วเราก็อยู่ในแบบส่วนการทดลองนั้นด้วยอะที่เวลาเราหลอนเนี่ยแล้วเราก็มีข้อความขึ้นตรงหน้าจอนะครับว่าเรามีความผิดเรามีความผิดฉันขอโทษนะครับคุณมีความผิดแบบมีส่วนร่วมด้วยอะไรประมาณนี้นะและไอ้ noob ตัวเมื่อกี้ก็คือมันกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วกลายเป็นปีศาจไปแล้วนะครับแล้วก็ฟันธงได้แล้วว่ามันเป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่อยู่ใน bad ending นะครับเป็นตัวเดียวกันเป๊ะต่อไปก็ checkpoint ที่49ครับแล้วก็จบด้วย50อะนะจบเหมือนเดิม โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยมีข้อความขึ้นว่าให้เรากลับไปเหมือนเดิมนะครับ helper นะครับมันก็พูดแบบภาษาอะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับว่ามันแบบช็อตไปแล้วนะ คือเราน่าจะจับไอตัว helper นี่มาทดลองป่ะ ผมว่าใช่แน่เลยวิเพราะว่ามันเป็นตัว noob นะครับเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ในห้องวิจัยเลยอะผมไม่รู้นะว่าผมจะได้ good ending หรือเปล่าเพราะว่าผมเล่นพลาดนะครับเล่นพลาดจนเฮ้ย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 ปีนอะไรอะ ปีนมันมองไม่เห็นแล้วมันปีนอะไรอะ59ข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จบเกมแล้ว60ครับคุณผู้ชม เราจะมาจบเกมนี้กันสักทีแล้วก็60ครับผม โอ้โห ได้ bad ending แบบเนี้ย คุณทำอะไร โอ้เหมือนคลิปที่แล้วเลย คุณทำสิ่งนี้ตอนนี้คุณต้องชดใช้โอเคเราได้ชดใช้ไปแล้วไงเพื่อน ผมไปดูคนที่เล่น Good Ending จบมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะมีอะไรต่างจากที่ผมเล่นไปนะครับถ้าผมเล่นในตรงห้องทดลองตรงนั้นไม่พลาดนะครับแบบไม่พลาดเลยนะคุณผู้ชมมันก็จะจบลงไปนะครับแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเราจบ50 stage นะครับเราก็จะถูกส่งมาเล่นต่ออีก10 stage เมื่อกี้เหมือนเดิมนะครับพอเราเล่นต่ออีก10 stage จบเนี่ยมันก็จะไม่มีไอตัว noob มายืนล้อมรอบเราแบบเมื่อกี้นะครับมันก็จะแบบตัดจบไปดื้อๆเลยแล้วก็ขึ้นว่า good ending นะครับแค่นั้นเลยเว้ยโอเคขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ